ครับก็มาดูคุณตาติดเกมต่อนะครับ
Wait.
คนติดเกมก็ต้องเล่นเกมนี่แหละครับ แต่วันนี้ตาไปอยู่เวรเลิกงานมาก็ต้องผ่อนคลายนะครับ ข้อดีของการเล่นเกมก็คือ เราไม่ออกไปสังสรรค์กินเหล้าที่ไหนกับเพื่อนอยู่กับครอบครัวนะครับ ตาก็เล่นมาตั้งแต่เด็กเลย ตอนนั้นเกมก็หายากก็หาเพวันเพทูมาเล่นนะครับการเล่นเกมก็มีประโยชน์ผ่อนคลายสมองความเครียดนะครับ แต่ต้องจัดสรรเวลาให้ถูกต้องเวลาเรียนเวลาเล่นนะครับ ตาได้บรรจุรับราชการตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สมัยก่อนสะพานเหล็กนะครับ
Welcome.
ไปซื้อแต่แผ่นเกม
Got some rare things. What are you selling?
ขายแผ่นเกมเป็นซีดีนะครับ แล้วก็เอาเข้ากับ PlayStation นะครับ เล่นมาหมด
Ah.
PlayStation ทู
<laughs> Thank you.
ทรี
Is that all?
ต่างๆ
<laughs> Thank you. Is that all?
เก็บเงิน
<laughs> Thank you.
ซื้อนะครับ
What are you buying?
ด่านนี้ที่สำคัญคือกระเป๋า
Is that all? <laughs> Thank you.
ต้องเพิ่มกระเป๋านะครับ
What are you buying?
อีกอันก็จะเป็นปืนไรเฟิลตาก็จะซื้ออันแพงหน่อย
Is that...
เป็นไรเฟิลแบบ
<laughs> Come back anytime.
semi-auto ทันสมัยหน่อย เออ ลืมอัพ อัพพลังมันหน่อย
What are you buying? Is it... <laughs> Thank you.
ที เอฟ ทีหมื่นแปดเหลือ
Is
สี่พัน
<laughs> Thank you.
เก้า ไม่ได้ เก็บเงินต่อ
Follow me.
เก็บเงินเพื่อยกระดับปืนนะครับ ผีที่นี่ก็เห็นเลยมีสีแดงสีดำ ใส่ชุดคลุมนะครับ เสียงสวดก็น่ากลัว เล่นแรกๆหลอนเลยกลัวนะครับ เหมือนลัทธิอะไรไม่รู้ตรงนี้มีลูกไฟนะครับ ถ้ามาสองลูกมุมนี้ให้รีบวิ่งเลยครับ ถ้าโดนนี่คือตายเลย ยิงหน้าอก เข้ามาประชิดแล้ว ให้เงินสามพันโอ้เยอะอยู่ผีผีจะเริ่มอึดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะ เสียลูกปืนเยอะเนี่ยมีปืนใหญ่ตรงนี้ เนี่ยจุดที่ ยืนระเบิดจะยิงตัวสีแดงเขาวัวนี้ก็ได้หรือเขาควายไม่รู้ แต่ยิงตรงนี้จะฐานใหญ่กว่า เล็งง่ายกว่าแล้วก็ตายชัวร์ด้วย ยิงที่ตัวอาจจะติดเขาติดหน้ากาก น่าจะยิงมาจากทางนั้นต้องหลบก่อน หามุมก่อน แล้วก็จะวิ่งไปที่ถังเลยนะครับ ต้องรีบวิ่งนะครับแล้วเปิดไฟอย่างว่านะ เจอแล้ว เจอทีเดียวแล้วก็ น็อกเลย มันมีหน้ากากด้วยใช้มีดติดหน้ากากใช้ปืนยิงติดหน้ากากข้างบนนะ ก็จะฆ่ามันไม่ได้ มีเกราะที่หัวนะ ก็จะเอา สีเหลืองผสม กับสองสีหลัก หลายแท่งรอสีเหลือง ตัวสมุนไพรเพิ่มพลัง ด้วยนะครับสาม ออก ไม่มีมุมนี้ต้องดูมุมนี้ เจอแล้วครับ ถังสีแดง ไปสามออก มาเอากำไร <coughs> มีอีกไหม ไม่น่าจะมีของ ถ้ายังมีเสียงสวดนั่นคือ น่าจะมีผีอยู่ต้องรีบวิ่งนะครับ เจอลูกไฟลูกหนึ่งอย่างว่า โอ้ รอด ลองดูมุมนี้ ไม่มี ไม่เห็นมุมนี้ ไม่ได้โอ้ มีผีมา ดักรอมตรงนี้แหละโอ้ ยิงยากนะครับ เพราะมันมีเนี่ยเนี่ยเนี่ย ระวังแอนดี้ด้วย มาซ่อนข้างหลัง นี่แหละจะโดนยำก็ได้ โอ้ลูกไฟมา ต้องรีบวิ่งนะตัวนี้ ลูกไฟมาเนี่ย ลูกไฟมาคว่ำเลย แต่ตัวผีก็ไม่เป็นอะไรทั้งกับดักที่วางด้วย ก็ ทำให้เราเล่นยาก ให้แอลลี่หลบก่อนระวังด้วยนะครับสำคัญ น่าจะไปแล้ว ต้องดึงปืนใหญ่ขึ้นมา เปิดใบนี้มันเขียนว่าไฟก็ต้องใช้ไฟแหละครับ โอเค ไปต่อ ถ้าติดเตี้ยก็ใช้มีดได้ไม่เปลืองกระสุน มีหมื่นสามอย่าเพิ่ง หมื่นสามก็ น่าจะเก็บเงินอีกนิด เพื่ออัพพลังนะครับ แอนนิการโทรมา จะเรียกเขาว่าอะไรดี
Leon, where's your current location?
หัน นิการ
We decided to.
หรืออะไร ช่วย คอมเมนต์ชื่อด้วยนะครับ ชื่อไทยจะเอาอะไรดี นะครับเป็นคนคอยติดตาม รายงานข่าวให้ประธานาธิบดีนะครับ
Mátalo!
โอ้ มายืนมุม safe zone นะครับ
Wait.
โอ้โหมันมาสองทาง ต้องให้วิ่ง ก็ถือว่ายาก แถมแปลงร่าง แถมระวัง
Follow me. Wait.
มาอีกแล้ว ต้องระวังนะครับเนี่ย ระวังก็คือแอดลี่นะครับโอ้หมดเลย ยัง ยังวิ่งมาอีก หลายตัวอยู่ รอดักตรงนี้อ่า เป็นแอดลี่แล้ว โดนนะครับช่วงใส่กระสุน โชคยังดี มีไหม น่าจะหมดแล้ว
Follow me.
ตามมา ตรงนี้เป็นสีอะไร สีเงินนะครับ ถูกต้องดูจากกำแพง ต้องไปสลับกับตัวข้างล่าง ติด เก็บของก่อน safe zone เมื่อกี้น่าจะอยู่ตรงนี้ครับคิด ลืมลืม เล่นมาตั้งแต่เด็กหลายรอบนะครับ
Wait.
ผ่านได้นะครับ สมัยก่อนกว่าจะผ่านนี่ยากมาก เล่นไปเรื่อยๆนะครับงมปริศนาไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะ หรือ ผีชีวภาคแรกๆนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นแกะ แกะเล่นนี่ สามสี่เดือนนึงว่าจะผ่านได้ แต่ก็สู้จนนะ ฟังไม่ออกฟังไม่อะไรก็งม สั่งหนึ่งสองสามภาษาญี่ปุ่นนะครับ แปลงร่างแล้วไอ้ตัวนี้ โหดเหมือนกันนะครับ
Follow me.
มัน มันเอาปากนี่ กินหัวเนี่ย ทีเดียวร่วงเลย เผื่อได้อะไรเพิ่ม
Welcome.
ปืนต้องยกระดับขึ้นมาบ้าง
Some rare.
ต่อไป
What are you selling?
ผีจะมาเป็นแบบ เป็นรังเลยนะครับ
Ah.
ขายสมุนไพรก่อนช่วงนี้
<laughs> Thank you. Is that all? <laughs> Thank. Is that all? <laughs> Thank you. Is that all, stranger?
ตรงนี้ก็ขาย
<laughs> Thank. What are you buying?
ต้องยกระดับปืนก่อนเลสเก้า
Is <laughs> Thank you.
ช็อตกันสองพันห้าโอ้ยสองหมื่น
Is <laughs> Thank you.
ห้า ที เอ็ม ที ไม่ให้ยกระดับละ เลสเก้าความจุสิบสองอ่ะ
Is <laughs> Thank you.
ช็อตกัน เหลือพันแปดร้อย
Come back anytime.
บุกสู้ต่อ ถ้ามีเงินเยอะๆเป็นล้านตั้งแต่เล่นเกมนี้มันอัพค่าพลัง สบายสบาย ต้องรอจังหวะรอเงิน เดี๋ยวต่อไปก็จะเจอฮิปปี้ ผมรู้แล้วจำได้แล้ว
Leon!
ชื่อลูอิสนะครับ
Louis.
อ่านะ
I've got something for you guys.
เท่แหวนเป็นวงวง
What? Oh, shit!
ปืน เลขเก้าหาย
I must have dropped it when I was running away from them.
Dropped what?
A drug that'll stop your convulsions. Look, I know you're carriers. You've been coughing up blood, right?
อ๋อ สงสัยเราได้ปืนเลขเก้าจาก
Yeah.
And you.
ลูอิสหรือเปล่า
Yes.
Damn it! The eggs have hatched.
ไม่กลัวอะไรเลย
We don't have much time.
ไม่มีปืน ก็
What are you talking about?
ไม่รู้ หลบผีไปได้ยังไง
I have to go back and get it.
Let me come with you.
No, you stay here with Leon.
ไป กับพวกเราได้ไหม
He is better with the ladies, I'm sure.
อือหือ
Why are you...
It makes me feel better.
ทำยังไงรอดมวล ผีมาได้
Let's just leave it at that.
เก่งเหมือนกันนะครับ เก่งพอตัว ให้ตรงไปนะครับ ตรงนี้ก็ ยังไม่มีกุญแจ
Wait.
นี้สามารถให้แอดลี่รอได้ ทำลายกล่อง อู้ วิ่งเข้าวิ่งนั่นแหละ วิ่งไปไหนเนี่ย ใช้มีดได้ไหม อืม ไม่ให้อะไรเลย เอา วิ่งไปวิ่งมานี่เอง มีกี่ตัวตัวเดียว ไปแล้ว เฮ้ย ตายแล้ว อืมนึกว่าตายมันมาจากไหนเนี่ย มันล้ม ใช้มีดทีนี้ อุ้ย อึดมันอึดขึ้นอย่างว่า ไม่ลืมนะครับ ก็เล่นแล้วแบบยากไปเลยนะครับ เล่นแบบยากไปเลย จะมีให้เลือกแบบ normal แบบ professional ให้เลือกเล่นตาม ก็การเล่นแบบ ผู้เชี่ยวชาญ นะมันก็จะมีอาวุธมี อะไรให้มาเยอะเอา ทำลายกรอบ ด้วยช็อตกันนะครับตัวอื่นเอายาก มีกุญแจห้อง ฝั่งที่ว่านั่นแหละ ล่วง ยังไม่หมดอีก มีอะไรให้เก็บอีกไหม น่าจะไม่มี
Follow me.
เสียงใคร เหมือนเสียงผู้หญิง อ้าว
I was starting to wonder when you might notice us.
เป็นเสียง เด็กนะครับ
Who are you?
Me llamo Ramon Salazar,
หัวหน้าใน
the eighth Castellan of this magnificent architecture.
เชฟเฟอร์แถวๆนี้แหละ
I have been honored with a prodigious power from the great Lord Saddler.
เป็นคน แคระนี่เอง แต่ ก็ชื่นชมนะ
I've been expecting you, my brethren.
ครับคนแคระควบคุม
No thanks, bro.
ซอมบี้ยักษ์ตัวใหญ่
My, my, we've got a feisty one.
อะไร ได้ เขาก็ชวนลีออน
If you care for your own well-being, I suggest you surrender yourself and simply
มาร่วม มือกันเพื่อจะ สร้างโลกใหม่ลัทธิใหม่ แต่ลีออนก็
become our hostage.
ปฏิเสธไป
Or, Mister Scott, you can give us the girl because you're not worth a penny, I'm afraid.
น่าจะเอาผู้ หญิงมาเด็กผู้หญิงมาบูชายัญผู้หญิงบริสุทธิ์นะ
You can die.
I'm never turning into one of them.
ลูกประธานาธิบดีเลยโดน
Never!
Got that right. We'll find a cure.
มีอะไรให้เก็บไหม ไม่น่าจะมี มีอยู่ตรงนี้ มี อ๋อ ตรงที่หัวหน้าแคระมันเดินเข้าไปนี่ เนี่ย ตรงนี้แหละ มีประตูกั้นนะครับ ตรงนี้จะเข้าไม่ได้ครับขอเก็บของก่อน chapter นี้นะครับ เอาจริงๆ ยาวมากนะครับ ตาก็ขอแบ่งเป็นสอง part นะครับ โดยการ save ก่อน เจอกัน part ต่อไป